เห็นเด็กที่อยู่ในวัดทำไมเด็กเยอะจังก็เลยสอบถามพระอาจารย์แล้วก็ พระภิกษุที่อยู่ในวัดบอกว่าเด็กเหล่านั้นคือเด็กกำพร้า เด็กกำพร้าที่ท่านอุปการะ
แรงบันดาลใจจากความ ทุกข์ยากลำบากในอดีตที่เราพบเจอด้วยตัวเราเอง เมื่อเราได้พบเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วเรามีโอกาส ที่จะ ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมโลกก็จึงใช้โอกาส ในการ อุปสมบทครองสมณเพศได้ช่วยเหลือพี่น้องคนที่ทุกข์ยากลำบากเช่นเราในอดีต หลักคิดก็คือการ ช่วยกันเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กับสังคม คืออะไรที่ขาดเหลือ ต้องการ และก็มีความยากลำบากแล้วก็จะไปช่วยเหลือ ในจุดนั้นก่อน
คนที่มารู้จักพระอาจารย์ก็จะศรัทธาแล้วก็จะรักในตัวพระอาจารย์ คือไม่ได้เสแสร้งพระอาจารย์ก็จะมีเพื่อนต่างสำนักนะพระอาจารย์จะเป็นเจ้าอาวาสที่นี่แต่มีเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสที่วัดคาทอลิกวัดพระมารดานะมีอะไรก็พระอาจารย์จะประสานให้ผมไปเชิญคุณพ่อบาทหลวงที่วัดคาทอลิกมา
สิ่งที่พระอาจารย์ได้เริ่มขึ้นหรือว่าได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือการช่วยพัฒนาบุคคล ดึงคนที่ยากไร้หรือว่าดึงคนที่ลำบากขัดสนนะให้ไปสู่ในระดับของการพัฒนาที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลง
ที่นี่ก็จะมีหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องหนัก ๆ ก็คือหนึ่งความยากจน แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส
ปัญหาของเด็กๆที่ ชุมชนบนพื้นที่สูงนะคะก็จะเป็นปัญหาเรื่องของเด็กที่เขา ขาดความรู้แล้วก็ขาดทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน
เด็กดอยหลายๆคนที่นี่นะครับอาตมาตั้งบ้านใบบุญเป็นบ้านที่รับอุปการะเด็กกำพร้าและด้อยโอกาสหนึ่งคือเด็กกำพร้า หลายคนไม่มีพ่อแม่ หลายคนมีพ่อแต่ไม่มีแม่ พ่อเสียแม่เสีย แตกต่างกันไป เป้าหมายที่สองคือเด็กด้อยโอกาส เด็กเหล่านั้นถ้าอยู่ที่บ้านพ่อแม่ก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการส่งเล่าเรียนหนังสือ ในการ อุปการะดูแลให้ลูกสามารถที่จะเรียนหนังสือได้ด้วยอยู่บนดอยสูงเราจึงรับเด็กเหล่านี้มาอุปการะดูแล นะครับในส่วนต่างๆตั้งแต่ทุกสิ่งอย่างปัจจัยสี่ เป็นอาหาร เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรค และก็เป็นที่อยู่อาศัยนะซึ่งเราดูแลเด็กในทุกๆอย่างของชีวิตเขา นะจนเขาเรียนจบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ท่าน สร้างคนสร้างงานให้เด็กได้เล่าเรียนการศึกษาเลี้ยงดูสร้างให้เขาใช้ชีวิตแบบว่าอยู่วัดเนี่ย ทำยังไงหนึ่งต้องปลูกผักต้องทำงานวัดต้องอะไรนะ เหมือนต้องช่วยงานวัดต้องอะไรนะแล้วก็มีหน้าที่ไปเรียนเมื่อสร้างคนสร้างงานเสร็จแล้วท่านสร้างชุมชน
เราก็ได้ทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่ดีต่อกันท่านเองก็รู้ถึง อุปสรรคหรือปัญหากับเด็กๆที่ชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยดีซึ่งท่านเองก็สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้มากแล้วก็ช่วยเราได้มากในด้านนี้แล้วเราเองเนี่ยไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรอยู่ตรงไหนท่านสามารถไป support ช่วยได้หมดเลยค่ะเพราะท่านเป็นพระนักพัฒนาที่ช่วยเหลือชุมชนในธุรกันดารบนพื้นที่สูงอยู่แล้ว
ตอนแรกพระอาจารย์ขึ้นไปบริจาคของบนดอยครับ แล้วก็เจอพวกผมแบบ ไม่มีโอกาสได้เรียนครับ พระอาจารย์เลยเอามาอุปการะมาเรียนในเมืองครับอยู่บนดอยคือไม่เคย มาอยู่ในเมืองแบบนี้ครับอยากมาแล้วก็อยากเรียน
ตอนเช้าตื่นขึ้นมากวาดครับ กวาดเสร็จแล้วกินข้าวอะไรพวกนี้ครับ ไปโรงเรียนพระอาจารย์จะ แจกเงินแล้วก็ ขนมแล้วก็นมครับพระอาจารย์เป็นต้นแบบได้ทุกๆเรื่องเลยครับ
เด็กๆเองเขาก็ทุกคนที่มาเขาประทับใจหมดค่ะพระอาจารย์ท่านมีวิธีการสอนที่ ไม่ได้เหมือนในโรงเรียนทั่วไปท่านมีวิธีฝึกของท่านอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นเหมือนวัดทั่วไปที่เข้าไปแล้วตั้งนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะท่านจะสอนให้การ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์รู้จักช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าอย่างเงี้ยค่ะท่านจะสอนด้านนี้แล้วก็ฝึกอาชีพให้เด็กๆได้สามารถที่จะ นำกลับไปใช้ในที่บ้านของตนไปพัฒนาในหมู่บ้านของตนเองค่ะ
ก็มีหลายองค์กรครับที่ เข้ามาช่วยครับ ว่าบริจาคเงินให้พระอาจารย์แบบนี้ครับ แล้วอาจารย์ก็บริหารให้พวกผมต่อครับ
เด็กที่นี่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กกำพร้าและด้อยโอกาสแต่เขาไม่ได้มองตัวเขาเป็นคนอย่างนั้นเพราะว่า เขาเป็น ทั้งเด็กเก่งและก็เป็นทั้งเด็กดี ควบคู่กันไปด้วยทำให้ คุณภาพชีวิตที่เขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ดีกว่าเด็กข้างนอก ทำให้เขามองว่าเขานี่ ดูดีกว่าคนอื่นและแม้แต่สังคมข้างนอกที่ เข้ามาพบเข้ามาเห็นเขาก็มองว่าเด็กที่เนี่ยคือเด็กที่เป็นเด็กที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
โครงการที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้เยอะ ท่านเวลาท่านทำท่านจะไม่ได้ทำเล็กๆท่านจะทำให้ไม่ใช่แค่ฝึกตอนนี้แล้วก็จบท่านจะต้องทำให้ต่อยอดไปให้สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้
เด็กที่เรียนจบจากที่นี่ก็จะนำไปสู่อีกโครงการหนึ่งของทางวัดก็คือโครงการบัณฑิตคืนถิ่น โครงการบัณฑิตคืนถิ่นคือการส่งเด็กเรียนระดับอุดมศึกษาระดับปวชระดับปวส เด็กเหล่านี้หลายคนเมื่อเรียนจบแล้วก็จะกลับมาช่วยงานพระอาจารย์คือช่วยงานวัดดูแลน้องๆ ส่วนที่สองก็จะ ไปเป็นครูอยู่บนดอยเป็นผลต่างตอบแทนให้กับทางวัดที่ส่งเข้าเรียนหนังสือ อย่างที่สามก็เมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาก็ ไปมีอาชีพ มีครอบครัว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็ได้ หันกลับมา ช่วยเราดูแล รุ่นน้องต่อไปอีกด้วย
ขอบคุณอาจารย์ครับที่ไปรับอุปการะมาครับที่มาดูแล อย่างดีครับขอบคุณครับ
ถ้ามองเห็นพระอาจารย์ในฐานะที่มนุษย์ที่ทำอย่างนี้ได้ ผมก็ถือว่ามนุษย์คนนี้ได้รับใช้คำว่าพระพรพิเศษและต้องขอบคุณเขาที่เขานั้นได้ทำสิ่งเหล่านี้ได้เป็นสิ่งเหล่านี้ด้วยการมาต้องมารับอารมณ์ของ คนที่ลำบาก การต้องมารับความรู้สึกของคนที่ยากลำบากหรือคนที่หมดหนทางเนี่ย ผมว่า มันไม่ใช่ง่ายๆนะนี่เราต้องขอบคุณนะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานคนนี้มาให้กับเรา
ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับที่ เลี้ยงดูพวกผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่า พวกผมครับก็เลยจะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปครับ
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ